โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมได้ทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับน่าเล่นและสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้ว add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรกันบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลยมาครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ add-on Poppy Playtime นะครับซึ่งเป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี นะครับผมเป็นเกมแนว Horror นะครับเป็นเกมผีซึ่งพอเราลง add-on เสร็จแล้วก็จะมีไอเทมนี้มาให้ครับนี่จงช่องดาบนะก็จะมีไอเทมนี้แล้วก็ ตรงไข่ spawn นะครับก็จะเพิ่มพวกไข่พวกนี้มานะครับมาเดี๋ยวเรามารีวิวไข่ spawn กันก่อนนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกกันครับก็จะเป็นตัวอะไรนี่ฮักกี้วักกี้นะครับก็จะเป็นตัวแรก เลยที่โผล่ในเกมนะครับเป็นเหมือนผีตัวแรกอ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นยังไงฟึบนี่อันนี้คือฮักกี้วักกี้นะครับก็จะเป็นตัวฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถกดคำว่า Open ได้นะครับนี่มันจะมีคำว่า Open อยู่ถ้าเรากดไปปุ๊บ อ่ามันก็จะหลอกเราแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นแบบลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับสำหรับอ่า add-on นี้นะเนี่ยสามารถกดอีกได้ครับให้มันหลอกเราแบบซ้ำซากได้นะครับนี่ตามนี้เลยฮะสำหรับฮักกี้วักกี้ก็มันก็จะเดินไปเรื่อยๆประมาณนี้ตามเนี้ยนะครับซึ่งฮักกี้วักกี้เนี่ย เออแป๊บนึงนะมันอ๋อมันทิ้งรอยเลือดไปด้วยเออมันมีเอฟเฟกต์เลือดด้วยนี่หว่านะครับตอนเรากด Open มันอะดูนะฟึบอ่ามันกัดเราใช่ไหม อ่านี่มันก็จะทิ้งรอยเลือดไว้แบบนี้ครับซึ่งฮักกี้วักกี้เนี่ยก็จะสูงประมาณสี่บล็อกใช่ไหมซึ่งถามว่าประตูช่องประตูสองบล็อกอ่ะมันเข้าได้ไหมมันเข้าได้ครับมันสามารถลอดผ่านช่องบล็อกสองบล็อกได้นะครับผมในเกม Minecraft นะเนี่ยมันสามารถลอดช่องได้นะครับเนี่ยอร่อยเลยตัวต่อมาครับก็จะเป็น Poppy นะครับนี่อันนี้คือน้อง Poppy นะครับซึ่งก็โผล่ใน chapter สองนะเอ้ย chapter แรกดิโผล่ใน chapter แรกช่วงท้ายเอ้ยช่วงช่วงท้ายช่วงท้ายนะครับโผล่ใน chapter แรกช่วงท้ายของเกมนะครับผมนี่อันนี้คือน้อง Poppy นะครับก็เหมือนจะดีนะแต่ก็ก็ก็ไม่ดีเออ <laughs> ตามนั้นแหละนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าอะไรไม่ดีก็ลองไปเล่นเล่นเกมแบบ Poppy Playtime ดูนะครับไปหาเล่นดูก็น้องก็จะมีคำว่า Open นะครับซึ่งพอเรากดไปปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่รู้จะมีไว้ทำเพื่ออะไรครับต่อไปก็จะเป็น spawn ของ Kissy Missy นะครับนี่ก็คล้ายๆฮักกี้วักกี้เลยครับก็จะเป็นตัวสีชมพูนะครับคล้ายๆกันเลยนี่ตามนี้เลยครับเหมือนน้องจะเป็นตัวผู้หญิงมั้งนะครับซึ่งก็จะมีเนี่ย อ่าตัวอักษรตัวอะไรเนี่ยเต็มเลยนะครับก็เหมือนมันจะบั๊กหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับเราสามารถกดได้นะพอกดปุ๊บมันก็จะหลอกแบบนี้มันก็จะกัดเรานะครับแล้วรอยเลือดมันก็จะทิ้งรอยเลือดไปด้วยนะครับก็เหมือนฮักกี้วักกี้เลยมันก็สามารถ อ่ากดไปเพื่อให้มันกัดเราได้นะครับนี่แบบนี้เลยไม่รู้จะกดให้มันกัดเราทำไมนะตัวต่อมาครับก็จะเป็นมินิฮักฮักกี้ใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ก็จะเป็นเฮ้ยน้องตัวสีเหลืองเอ๊ะเดี๋ยวตอนผมทดลองมันเป็นอีกสีหนึ่งนี่หรือมีหลายสีเหรอ แป๊บหนึ่งนะเออมีหลายสีครับ ใช่มีหลายสีหรือเปล่าหรือว่าอ๋อมีสองสีเอ้ยมีหลายสีสองสีเลยวะไม่น่าจะมีสามสีหรือสี่มีสี่ปะ เอ้ยมีสีแดงอีกโอ้โหโอเคมันมีหลายสีครับตามนี้นะสำหรับ อ่า ฮักกี้ไม่ใช่ดิอะไรมินิฮักกี้นะครับ อ่าน้องก็ดูน่ารักนะแต่ว่ามันสามารถกัดเราได้ด้วยนะครับอ่ะดู เนี่ยมันกัดเราได้ด้วย <laughs> นะครับซึ่งก็มันไม่น่ารักแล้วนะถ้ามันกัดเราได้เนี่ยนะครับต่อไปตัวสุดท้ายก็จะเป็นอ่าเอ้ยเราลืมตัวนี้ได้ไงเนี่ย มันเป็น spawn ของอ่ามัมมี่นะครับหรือคุณแม่นั่นเอง Mommy Long Legs นะครับก็จะเป็นคุณแม่ขายาว ปึ๊บนี่อันนี้คือคุณแม่นะครับแล้วมันมีเนี่ยจะมีคำว่า I want mommy นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้พอเรากดไปปุ๊บ เนี่ย เนี่ยพอพอเรากดไปมันก็เหมือนจะมีอ่าเสียงหัวเราะใช่ปะ แล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยอ่าอันนี้คือคุณแม่ขายาวนะครับซึ่งก็ตัวนี้ก็ความสามารถพิเศษของมันคือยืดแขนได้มันกินผลปีศาจโกมุโกมุปะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่อง มันก็สามารถยืดแขนได้ครับแล้วก็สามารถไต่กำแพงได้นะครับผมนี่แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะก็เป็นตัวที่น่ากลัวเลยนะครับสำหรับมัมมี่และไข่ spawn ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นฮักกี้วักกี้ครับแต่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือนี่จะเป็นท่ายืนอยู่ตรงเขาเรียกว่ายืนอยู่ในเกมอ่ะมันเป็นท่าแบบยืนนิ่งๆนะครับนี่เราไม่สามารถต่อยหรือทำอะไรได้ครับเราแค่กด remove ปุ๊บแค่นั้นเองนะมันก็จะหายไปเราก็เสกใหม่ได้แบบนี้ครับคือเหมือนเป็นรูปปั้นมากกว่าอ่าเป็นรูปปั้นนะครับนี่ตามนี้เลยครับสำหรับรูปปั้นนะครับผมมาก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับไข่ spawn ของ อ่าพวก ผีละกันผมเรียกผีละกันนะเพราะมันเป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนเป็นตุ๊กตามั้งประมาณนั้นแหละนะครับโอเคมาต่อมาเรามาดูไอเทมนี้กันครับก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นฮักกี้วักกี้นะครับซึ่งเราสามารถแปลงร่างได้มาเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูว่ามันจะเป็นยังไงขอเปลี่ยนมุมมองสักครู่หนึ่งนะครับเป็นมุมมองบุคคลที่สามโอเค นี่มาเดี๋ยวเราจะลองใช้ไอเทมดูครับก็วิธีการใช้ก็กดค้างที่หน้าจอเลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ปั๊บนี่แล้วก็จะกลายเป็นฮักกี้วักกี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง พอเรากลายเป็นฮักกี้วักกี้เนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันท่าทางการยืนแล้วก็ตอนเดินนะครับแล้วก็ตอนวิ่งแบบนี้นี่อันนี้คือตอนวิ่งนะอ่าอันนี้คือแบบเหมือนเป็นท่าวิ่งตอนอยู่ในท่อถ้าใครเคยเล่นเกมอะนะเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับท่าวิ่งแล้วก็จะมีไอเทมสองไอเทมนี้เพิ่มมาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ อ่าเปิดโหมดโหดอ่ะเปิดโหมดแบบไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเรากดค้างที่หน้าจอปุ๊บนี่ มันก็จะกลายเป็นโหมดไล่ล่าครับแล้วหน้ามันก็จะเปลี่ยนไปนะผมก็จะยิงฟันยี่ยิ้มและนี่คือโฉมหน้าของตอนเปิดอ่าโหมดล่านะครับนี่ตามนี้เลยซึ่งก็จะมีไอเทมนี้มาให้ครับก็คือการใช้ฟันกัดนะครับหรือว่า bite นั่นเองก็คือถ้าเรากดใช้ปุ๊บ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าโดนอ่าเหมือนถ้าโดน player มันก็จะแบบเหมือนเป็นการกัดแล้วตายเลยมั้งเหมือนเป็นการหลอกเลยคือคือจบเลยฮะประมาณนั้น ถามว่ามันโหดไหมมันในเกมนี้มันก็โหดทุกตัวนะเออมันมันมันก็โหดทุกตัวแหละนะครับ ก็ไอเทมนี้คืออะไรครับผมก็คือกลับเป็นโหมดเดิมปั๊บนี่จะเป็นโหมดยิ้มเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรครับผมมาเดี๋ยวลองลองกดดูปั๊บ นี่ อันนี้จะเป็นท่า จะเป็นท่ายืนแบบรูปปั้นเหมือนข้างหลังอ่ะน่ะรูปนั้นอ่ะ <laughs> อันนั้นแหละนะครับ จะเป็นแบบเหมือนหลอกผู้เล่นนะว่าเอ้ย อันนี้รูปปั้นนะอะไรเงี้ยนะครับ เออ ตามนั้นแหละ ก็เหมือนเอาไว้หลอกผู้เล่นได้นะครับ เอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ แบบไปสร้าง map แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วก็ถ้าเรากดอีกทีก็ ปึ๊บ อ่ะก็กลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า Huggy Wuggy นะครับนี่ skill ก็จะมีแค่นี้แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับสำหรับอ่า add-on นี้นะ ก็สั้นๆครับไม่มีอะไรมาก เออแล้วมีแอนิเมชันอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมยังไม่รีวิวนะ คือถ้าตกจากที่สูง เงาปึ๊บอ่ะเนี่ยมันก็จะนอนกับพื้นอย่างเงี้ยนะครับเออมันดูตลกดีนะอ่าเดี๋ยวผมลองขึ้นไปสูงๆเลยครับอ่ะสูงๆเลย มันจะมีแอนิเมชันตอนร่วงตรงกลางอากาศอยู่นะ อ่ะลองดูนะ รอแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยนะ จะปล่อยแล้วนะสามสองหนึ่งฟึบ เนี่ยครับเนี่ยเป็นการร่วงฮะเนี่ยแล้วก็ <laughs> ลงพื้นอย่างเงี้ยเออมันดูน่ารักดีนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็ลุกขึ้นมาอ่าตามนี้นะครับสำหรับ Huggy Wuggy แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับ ก็จะเป็นอ่าคืออะไรนะ ลอด เหมือนแบบลอดลอดช่องอ่ะเออของหวานอ่ะนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองลอดใต้ต้นไม้ดู เออเออเนี่ยอ่ะเนี่ยตามนี้นะครับ มันสามารถลอดช่องได้นะครับ นี่เป็นของหวานเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยสามารถอยู่ใต้ต้นไม้สองบล็อกได้นะครับ แต่หนึ่งบล็อกไม่น่าได้นะฮะ <laughs> นะครับผมก็หมดแล้วครับ สำหรับ add-on นี้มีเท่านี้แหละ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on Poppy Playtime นะครับผมเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย โอเค แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย